โอเคครับผมคือคลิปวิดีโอกับเกมCounter Side นะครับก็นะครับ ก็นะครับก็มาพบกับผมKimiKiriCH กับเกม Counter Side นะครับ <coughs> ก็มันอ่านแฟ้มในเรื่องเคาน์เตอร์ธรรมดากันนะครับ เคาน์เตอร์คนต่อมา คนต่อไปก็คือที่ผมจะเล่าก็คือ คังโฮยองครับ กับภาคผนวกบทสัมภาษณ์ที่หนึ่ง ระบบรถสังคมเฮ เน็ตปิงทำงานระบบ ตัวตนยืนยัน SCN หมายเลข คังโฮยอง คนไม่น่าจะอยู่ที่สถานีของเรามากที่สุดเหรอ <coughs> คงต้องบอกผู้หมวดคังแล้วล่ะเขานะ คนที่ไม่เคยถูกขับ คนที่เคยถูกขับไล่เอ้ยหมายถึงคนที่รับแต่งตั้งให้อยู่หน่วยตำรวจ สวัสดิ์สีด้วยตัวเองตลอด2 ปีที่ผ่านมา ไม่ใช่ทุกคนที่รู้นะแต่เธอเก่งกว่าที่เห็นมาก เราเพิ่งไขคดีตกค้างได้เพราะเคล็ดลับของเธอเลย เธออาจจะโชคไม่ดีนักเรื่องการเลื่อนขั้นหรือรางวัลแต่มีสัญชาตญาณที่ไม่ธรรมดาถ้าเป็นเรื่องของการไขคดีนะหลายครั้งที่เราต้องเลือกสืบสวนด้วยแฟ้มคดีที่แทบไม่มีอะไรมากนัก นะหมดครั้งอ่ะเรือเจ๋งมากในเรื่องการตามหาเบาะแสอะไรต่อมีอะไรนะ ขนาดบอสที่เรายังแอบให้เธอช่วยเวลาที่ทำคดี ถือทางตันละแน่นอนว่า เขา หยิ่งเกินกว่าที่จะยอมรับว่า เคยทำแบบนั้นนะ โดยสวัสดิ์ไม่เคยรับเครดิตมากนักเพราะว่าเชี่ยวชาญเรื่องการอาชญากรรมที่กระทำโดยเคาน์เตอร์ซึ่งเป็นการที่ก็ค่าซับซ้อนในการรับมือมากๆเลยผู้บัตรคลังอาจจะอยู่คนเดียวตอนนี้แต่ถ้าเธอหาคู่หูที่พึ่งพาได้ในทีมแล้วก็ ฉันมั่นใจว่าสวัสดิ์สี่ไม่ถูกมองว่าเป็นดินแดนคนในประเทศเนี่ยอีกต่อไปแน่ ฉันสนใจอยากถูกย้ายไปที่นั่นไหมล่ะเนี่ยนะเหรอถ้าหาไปรู้สิมันค่อนข้างที่จะแบบว่าการย้ายมันพูดง่ายแต่ทำยากนะดังนั้นฉันเลยอยากคิด ให้มากกว่านี้หน่อยนะ อ๋อ ฉันเพิ่งคิดได้ว่าไปถามนัดสายแล้วฉันว่าฉันมีเวลาสำหรับบทสัมภาษณ์นี้แค่นี้ละฮะ อ๋อคุณมาผู้บวชคังอะไร คุณน่าจะเคยเจอเธอในห้องประชุมนะ คณะกรรมการสั่งให้เธอช่วยแถลงการ เรื่องภาระที่เธอทำพังระหว่างเข้ากะ อ้าวทำเจ๊งเหรอ อ๋อโอ้โหบทสัมภาษณ์ล้วนๆเลยดีกว่า ทำไม พูดครั้งทำไมมันดู บทสัมภาษณ์เยอะจังเลย ระดับปล่อยผ่านข้อมูลลับผนวกบทสัมภาษณ์ที่3ถามว่าทำไมฉันถึงต้องสมัครเข้ากรมตำรวจนะ สงสัยฉันต้อง คิดเดี๋ยวเมื่อกี้กดผิด สงสัยคงเพราะฉันคิดว่าการเป็นข้าราชการหมายถึงการมีชีวิตที่มั่นคงหรอมั้ง อย่างน้อยพ่อของฉันก็บอกอย่างนี้เสมอตั้งแต่ที่เขาถูกให้ออกจากงานแล้วนะ แต่ถ้าคุณต้อง รู้ให้ได้มีเหตุผลอื่นไหม ฉันว่าคงเป็นเพราะฉันได้ซิ่งโดยไม่ผิดกฎหมายมั้ง นั่นเป็นหนึ่งใน บรรดาสิ่งที่มีแต่ตำรวจที่ทำได้นะ พลเมืองไม่มีสิทธิ์ขับรถซิ่งแต่หน้าที่ของหน้าที่ตำรวจคือเร่งเครื่องไล่ล่าอาชญากร นั่นถือว่าดีมากสำหรับฉันทั้งได้สำนึกความเป็นภาคภูมิใจในอาชีพทั้งความพึงพอใจในการจับคนเลว ก็ถือเป็นโบนัสนะ แต่อย่างที่เขาว่ากันนะเดินสายกลางดีกว่า หลายปีที่เราไม่ได้มีเจ้าหน้าที่เพิ่มในขณะที่คดีต่างๆก็กองสูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งทำให้เราเหนื่อยได้ง่ายมากเลย แต่ก็นะ เคยคิดว่าออกจากงานนี้จริงๆหรอก แต่ว่าการเป็นตำรวจ เข้ากับผมมากกว่างานอื่นๆนะแต่สิ่งอื่นใดทุกวันฉันสนุกกับการได้แสดง วิธีการทำงานให้พลตำรวจคนสวยที่ไม่รู้อะไรเลยได้เห็นนะ คุณหาว่าใครสวยแต่ไม่รู้อะไรเลย <laughs> ผู้บครั้ง อ้าวเธอได้ยินที่ฉันพูดนี่ ทักษะหู เทพของหูเทพต้องเป็นหนึ่งในความสามารถของเธอได้เลย <coughs> เอาล่ะฉันกลับไปทำงานต่อดีกว่า ว่าแต่สัมภาษณ์ครั้งเนี่ยไม่มีผลต่อการเลื่อนขั้นของฉันใช่ไหม ถ้ามันชิวจังปะ อะไรนะต่อไปอะไรนะเดี๋ยวเบรก ภาคผนวกผลสอบประวัติ ส่วนบุคคลเหรอ โอเคข้อมูลลับผลตรวจสอบส่วนบุคคล อ๋อทำไมมันอยู่แต่หน้าจอเนี่ยตัวละคร คังเนี่ย เยี่ยมวันนี้ร่างกายของคุณตรวจ ต้องสุดยอดแน่ๆเพราะคุณเพิ่งทำลายสถิติอีกแล้วถือว่าน่าประทับใจมากสำหรับคนที่เพิ่งมาใหม่แบบนี้เราหวังคว้าแชมป์ประจำฤดูได้แล้วแหละ ได้ครับผู้อำนวยการ อย่าชมมากสิครับผู้อำนวยการเดี๋ยวเขาก็เหลิงบท โถแบวด้าถ้าทำดีก็ต้องชมสิณจุดเนี้ยการทำลายสถิติอาจอยู่แค่เอื้อมแล้วก็ได้ผมไม่แน่ใจนะแต่ถ้า ที่สอง ได้แน่เป็นไปได้มากพอ ผมว่าคุณจะคิดถูกนะ สถิติสนามแข่งอะจะว่าไปสถิติ อีกอันที่คุณให้ผมดูคราวก่อนคืออะไรนะครับ อย่าเป็นไรได้อีกล่ะสถิติสูงสุด จากสนามนี่ไงแต่เท่าที่รู้ไม่เคยมีแชมป์คนอื่นทำสถิติแบบนั้นได้ ก็เพราะมันเป็นสถิติแบบ เป็นไปไม่ เป็นทางการไม่เป็นทางการที่ทำได้ระหว่างทดสอบจับเวลานะ มันผ่านมาสักพักแล้วดังนั้นฉันคงไม่รู้ว่า ใครทำไว้ นี่ผลงานของคนที่ผมไม่รู้จักหรอกครับใครที่ทำราชินีขั้นเทพเนี่ยเคยเป็นนักซิ่งที่อายุน้อยนะแต่เกษียณไปนานละ ตายจริง เธอประสบอุบัติเหตุแล้วร้ายขับรถไม่ได้อีกแล้วครับอ๋อเปล่าเธอเดินทาง ไปด้วยสองขานี่แหละ ดูเหมือนว่าเธอชอบถนนยางมะตอยหยาบๆในเมืองเมื่อก่อนสนามแข่งนะ <laughs> ยิ่งนึกถึงเธอก็ยิ่งขำไง เธอท่าสติที่บ้าขนาดนี้ไว้ แล้วก็ทิ้งมันไปซะอย่างนั้นน่ะ เธอทำให้ทุกอย่างฝึกที่สนามทั้งหมดเป็น หมดกระจิตกระใจไปสักพักเลย โอ้โห อ๋อไม่น่าทำไมคุณเธอเป็นคนขับรถให้ <laughs> เพราะเอก โอ้โห อยู่เซียนโบเลย <laughs> เดี๋ยว ต้องแก๊สแก๊สแก๊สนิดเตะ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 ส่งเต้าหู้ด้วยเดี๋ยว พวกเขาแค่ไม่คิดว่าจะมีการทำลายสถิติแบบนี้ได้นะเธออยู่เดียวมาต่อยในเมืองหรอครับ เธอหันไปซิ่งบนถนนเหรอ ไม่แน่ใจนะเธอไม่ใช่ปัญหาของเราอีกต่อไปละ ฉันจะไปรู้ได้ไงว่าเธอทำอะไรอยู่นะ แต่เธอไม่มีวันทำเรื่องผิดกฎหมายแบบนั้นหรอก เธอฉลาดเป็นกฎรู้สึกว่าเส้นแบ่งอยู่ตรงไหน ผมว่านี่เรื่องของเธอผ่านเครือข่ายเมื่อวันก่อนจริงเหรอเธอเป็นไงบ้าง อ่าฮะเห็นว่าเธอกลายเป็นตำรวจคนบอกว่าเธอกลายเป็นผู้หมวดไปแล้วอ่ะ ผมไม่เข้าใจเลย ทำไมอัจฉริยะที่ทำลายสถิติได้อยู่ถึงกลายเป็นตำรวจแล้วเนี่ย เธอคงเป็นคนคาดเดาไม่ได้เสียเวลาแม้แต่ในสนามแข่งแล้วนะ เธอคงมีเหตุผลของเธอนะ เอาใจเรื่องการผจญภัยมากกว่าการเดินตามเส้นทางที่วางไว้เสมอนะ คุณให้เครดิตเธอมากเกินไปหรือเปล่าครับ อาจจะแค่คิดได้ว่าถ้าขับ ได้ขับรถตำรวจไม่ต้องเจอ สั่งเวลาขับเร็วหรืออะไรสักอย่างแถมไม่เอาหน้าเธอไม่ได้โง่ขนาดนั้นหรอก ไม่มีใครเลือกตำรวจเพราะเรื่องแบบนี้หรอกหน้าเมื่อเป็นการครับ คุณพอจะจำชื่อเธอได้ไหมครับ ก็ชื่อธรรมดานะคังโซยอง แต่ถ้าได้เห็นเธอซิ่งก็คุณคงไม่มีวันลืมเธอได้เลย ไม่ง่ายคือคังโซยองคือ นักซิ่ง ส่งเต้าหู้เดี๋ยว <laughs> นักซิ่งส่งเต้าหู้อีกแล้วอ่ะแต่หน่วยตำรวจสวัสดี วิดีโอรีวิวเดี๋ยวอัดอยู่ไว้เปล่าวะ โอเคถ้าไปอัดนี่ร้องไห้เลยนะเจ็บคอชิบเป่งเลย เฮ้ยเหนื่อยจังไว้ได้งานหนักทุกวันอีกวันนะสารวัตร ขอต้องไปเพจสัก2 จานได้ไหมคะ อ๋อผมขอเช็คระบบเสียงแป๊บหนึ่งนะอ๋อขอต้องไม่ผิดสักสองจานได้ไหมคะ ได้เลย อยากดื่มอะไรนะไหม เออเอาสิเอาที่จริงไม่ดีกว่า <laughs> คงคุณคงเหนื่อยคง ที่ต้องวุ่นวิ่งวุ่นสินะ มีผู้หัวคัง หืม ทำไมไม่กลัวฉันล่ะเป็นเพราะฉันมียศสูงกว่าเหรอ พูดถึงเรื่องอะไรล่ะคะคุณผู้หญิง อยากแกล้งทำเป็นไม่รู้จะพูดถึงอะไรเนี่ย ฉันเกือบทำภารกิจพังอีกแล้วเพราะฉันที่บุมบามออกไปอ่ะยังหัวเสียเรื่องนั้นเหรอ แต่ที่ฉันบอกได้อะไรที่ผ่านไปแล้วก็ผ่านมันผ่านไปสุดท้ายเราก็จับคนเลวได้ครบไม่ใช่เหรอแปลว่ารถได้รับความเสียหายเนี่ยมาเล็กน้อยอ่ะ <laughs> ฮ่าฮ่า พูดกับใครจะอยากจะให้บอกอยากถามคุณตรงๆว่า กับ มาให้ตอบฉันมาตรงๆสักครั้งนะแทนที่จะเอาหัวเราะเหมือนไม่มีอะไรอ่ะจะดูว่าเขาเนี่ยฉันทำพลาดจริงๆโรเบลได้สารวัตรใครๆก็พลาดกันได้ ไม่ความผิดพลาด ก็แค่เข้าว่าแก้ตัวให้กับความไร้ความสามารถอะ อาจจะจริงของคุณนะ แนวคิดการเรียนรู้ความผิดพลาดอะฟังดูเหมือนเป็นแค่ข้ออ้างสำหรับคนบกพร่องของเราแต่ข้ออ้างที่ทำให้เรามีโอกาสมองย้อนกลับไป ให้ตัวเองเติบโตนะคนเราเป็นแบบนั้นแต่ก็ดีกว่า การมาจมกับความสังเวชตัวเองนะ พอพูด พอคุณพูดแล้วฟังไม่ค่อยน่าเชื่อถือเลยเพราะว่าคุณดูไม่เคยกังวลอะไรเลย อ๋อไม่ใช่เลยฉันทำพลาดและกังวลตลอดเวลาตอนที่ฉันเป็นตำรวจฉันผู้น้อยที่สุดในทีมของเรานะ เราแต่จะพูดน้อยที่สุดเหรอแปลว่าแต่ก่อนสวัสดิ์สี่เคยมีคนอื่นเหรอด้วยเหรอใช่คุณจำได้ไหม แต่อย่างที่เห็นน่ะทุกคนออกไปนานแล้ว เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ พวกเขาตัดงบสนับสนุนเพราะขาดผลงานอย่างที่คุณเคยเล่าเหรอ ฮ่านั่นเป็นส่วนหนึ่งแต่อีกเหตุผลที่สำคัญกว่า ความอันตรายของอาชญากรรมเคาน์เตอร์แม้แต่ความผิดพลาดที่ตัวที่สุดก็อาจทำให้เป็นภัยต่อชีวิตได้นะ สุดท้ายคนเลยลาออกไปทีละคนและจะได้สัมผัสผลพวงที่เกิดจากความผิดพลาดนั้น ทุกคนกลัวความผิดพลาดของตัวเองจะทำให้ partner ต้องตายอีก เข้าใจละ ทำไมคุณถึงยังอยู่ในสวัสดิ์สี่ล่ะ ส่วนฉันน่ะฉันไม่มีใครต้องเป็นห่วงเพราะฉันเป็นคนเดียวที่เหลืออยู่ในทีม แต่ฉันไม่เคยคิดจะลาออกตามคนอื่นไปเหมือนกัน งานเนี่ยอันตรายมากแต่ฉันมีใครสักคนต้องทำอยู่ดีแน่นอนว่าฉันกังวลว่าจะทำพลาดหรือกังวลว่าความผิดพลาดเนี่ยอาจจะลงเอยด้วยการทำให้มีคนเจ็บ กันนะ แต่การใช้ชีวิตต่อไปอ่ะยิ่งดีกว่าปล่อยให้ความกังวลพวกนั้นกัดกินฉันไปแล้วนะ เฮ้ยมันเป็นปรัชญาชีวิตดีๆเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเป็นปรัชญาชีวิตดีๆอะสิ่งที่ผิดพลาดไปแล้วก็ทำมันให้ดีกว่าเดิม ดีกว่าไปจมปักกับมัน เออดี โอเคครับต้องขออภัยเมื่อกี้ <laughs> น้องเรียกเจ ฮ่าทำไมคุณมองฉันแบบนั้นล่ะ แค่ฉันไม่เคยเห็นด้านนี้ของคุณมาก่อนเลย ไม่ว่ายังไง ฉันก็จะไม่ทำพลาดแบบนี้อีกสัญญาเลย แน่นอนต้องอย่างนี้สิ ขอโทษนะคะเรารอไปอีกสองชามด้วยได้ไหมคะ พออ่านเนื้อเรื่องแต่ละคนมันมีความไม่นี้มากเลยนะ ฮะ เนื้อเรื่องคือเร็วมากโอเค เนื้อเรื่องกี่นาทีนะขอเช็คที13 นาทีโอเค โอ้โหตัดเป็นตอนตอนนี่ เดี๋ยวแฟดเรียกพี่ ขอโทษที่ตามคุณมาที่นี่ระหว่างคุณลาหยุดนะ ไม่ถือสาหรอกตราบใดที่เราจับอาชญากรได้อะ เดี๋ยวนี่อะไรเหรอ ทำไมเพลงมันดู เพลงมาดูแล้วนี่อะไรเหรอ ก็สรุปให้สั้นๆนะผู้ต้องสงสัยอ่ะเป็นสมาชิกกลุ่มติดอาวุธที่เรียกว่าเดอะเบเรเซีย พวกเขาเชี่ยวชาญเรื่องการล่าเคาน์เตอร์นะ ว่าไงนะเคาน์เตอร์ทำไมเหรอ เดิม เดิมเดอะเบเรเซียถูกก่อตั้งโดยเหยื่ออาชญากรรมของเคาน์เตอร์นะ โดยที่ดูฟังคุณนะ แต่คิดว่าพวกมันจะเทียบกับฉันเลย พวกมันแค่แก๊งอาชญากรฉันเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ ถูกของคุณ เดอะเบเรเซียเริ่มจากการกลุ่มศาลเตี้ยที่พยายามหยุดยั้งอาชญากรเคาน์เตอร์แต่เมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆเลยกลายเป็นองค์กรผิดกฎหมายที่อย่างสมบูรณ์แบบ คอยตามล่าเหล่าเคาน์เตอร์เพื่อการเป็นการแก้แค้นเราติดตามพวกเขาได้ยากมากเพราะพวกเขามีผู้สนับสนุนมากมายที่ช่วยปกปิดไว้ แต่เขาเนี่ยเราพบเบาะแสแล้วเหรอ ใช่ได้รับข่าวกรองบอกว่าสมาชิกคนสำคัญของเดอะ รีเซียปรากฏตัวแถวเนี้ยแล้วก็ขออภัยกับเสียงฟ้าผ่านะครับแถวนี้เริ่มฝนไม่ใช่เริ่มฝนตกฝนตกนานละ ถามไม่สุดหรอกว่าพวกนี้มีเจตนาดีไหม สำหรับฉันอะพวกเขาคืออาชญากรฉัน แล้วก็มันก็จะไปอ่อนข้อแน่ๆระวังตัวด้วยนะสารวัตร เดอะวีเรเซียเชี่ยวชาญเรื่องการล่าเคาน์เตอร์นะ คุณเข้าใจแล้วใช่ไหมแปลว่าอะไร อ๋อพอเข้าใจพอคิดดู คิด คิดด้วยดูพวกเขาจะการโค่นเคาน์เตอร์ได้ยังไง ไม่มีเพียงเวลาวิเศษไม่ใช่เหรอ เดอะเวเซียใช้วิธีที่จำเป็นต้องทำ ตามวัตถุประสงค์นะเพราะทุกอย่างตั้งแต่ซุ่มโจมตีวางระเบิดฆ่าตัวตายกับระเบิดและอาวุธเคมี เพราะนั้นยอมทำทุกอย่างเพื่อแค่ได้ฆ่าเคาน์เตอร์นะต่อให้คุณเป็นแค่เคาน์เตอร์คุณก็ไม่ควรประเมินพวกเขาต่ำเกินไปไม่อย่างนั้น ผมซุ่มยิงหมอองสวัสดิ์ หน่อยจะพูดว่าดิสวัสดิ์คุณโอเคไหมคุณเลือดออกด้วย แค่เฉียวนะไม่เป็นไรเลย นัดนั้นแรงพอจะเจาะ ผ่านรถได้ทั้งคันเลยนะ ต่อให้เป็นเคาน์เตอร์ก็ไม่รอดอะ เราควรหาที่กำบังแล้วก็ตำแหน่งคนซุ่มยิง จะซ่อนไปทำไมในเมื่อพวกนั้นหาเราเจอแล้วอะ ไม่ต้องห่วงฉันจัดการพวกมันเอง สารวัตรรีบออกมาอันตรายนะเฟ้ย สารวัตร บ้าจริง พอจากเสียงปืนแว่วๆนะจะอยู่ห่างจากประมาณ300 500 เมตรอะ นี่เป็นผมซุ่มยิงที่ฝึกยาอย่างดีหรือเปล่าหรือว่าจะเป็น มีคนบอกว่าตัวนี้สิ่งขวางต้องย้ายออกแต่ฉันไม่อยากรู้ว่าพวกคุณเป็นตำรวจ เป้าหมายของเราคือทำให้อาชญากรเคาน์เตอร์ได้ใจสกปรกซ่อนอยู่ที่นี่ชดใช้อาชญากรรมที่เขาก่อ ฉันไม่อยากทำร้ายตำรวจหรอก รอจนกว่าเพื่อนร่วมงานฉันจะเสร็จธุระกับเราแล้วกันฮ่าฉันทำตามที่คนบอกแต่แค่เพราะมีคนขู่ฉันฉันไม่ได้ใจแล้วว่าฉันจะรอรับเงินเดือนตำรวจรอบหน้าโดยมีสติอยู่ดีอยู่ทำไมมอบตัว ก่อนจะสายกันไปล่ะ ทำงั้นฉันแล้วฉันจะลงบันทึกดีๆให้นะ กล้าดีเกเล่นบุกแบบนี้จากที่มีปืนจ่อหัวได้ถามจริงเธอได้ไม่เปลี่ยนไปเลยสินะ อะไรนะเดี๋ยวนะเสียงนี้หรือว่าจะเป็น บอส ที่ว่าจบแล้วจากที่นี่โดดขึ้นมาเร็วรับทราบ เดี๋ยวสิบอสมันคุณจริงเหรอ กลับไปซับผู้บท หัวหน้าทีมของเธอตายแล้ว ทั้งหมดที่เห็นคืออาชญากรการคุกคามที่มุ่งแต่ล้างแค้นแล้วก็หวังเธอไม่ต้องพบกันอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิบอส ฮะ ฮะ What the fuck is <laughs> คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ก็ บ๊ายบาย see ya เจอกัน next year บายบาย น่าจะเป็น หา โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ก็ต่อ ไปก็ของน้องออก้าผู้สืบทอดออก้านะครับ ก็สำหรับคลิปก็จบเพียงแค่นี้ครับบ๊ายบาย see ya เจอกันเอ้ยเดี๋ยว next year บ๊ายบาย จบแบบนี้ช็อกเลย <laughs> น่าดี
ありがとう、君がいてくれて本当よかったよ。どんな時だっていつも笑う。